สวัสดีครับผมคฑาชินบัญชรเฮงเต็กเฮียงหว่องแท็กซี่หวงเต๋อเฉียนน้องจัมโบเอมาพบกับครอบครัวซีมีพร้อมพลังบวกดีๆที่มอบให้นะครับวันนี้หลายท่านสอบถามกันเข้ามาน้องนันเลือกมาเลยว่าตอนนี้คนฝันเรื่องนี้กันมากเลยเรื่องอะไรอ่ะนันเรื่องของปลิงอ๋อตัวปลิงนั่นเองเขาบอกว่าถ้าฝันเห็นปลิง กินปลิงได้ไหมก็ได้นะเพราะว่าเป็นเมนูเด็ดของเหลาต่างๆ <laughs> ถ้าฝันเห็นว่ากินปลิงน้ำแดงหรือฝันว่าปลิงมาเกาะร่างกายเรา ถ้าเป็นอย่างนั้นก็แปลว่าคนโสดจะได้เจอเนื้อคู่ <laughs> แต่จะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวแล้วแสดงว่าจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้นั่นเองนะจ๊ะอีกหนึ่งเรื่องคือจะได้รับโชคจากเพื่อนต่างเพศสำหรับเลขมงคลก็คือ555 <laughs> ไม่ได้หัวเราะแต่เป็นเลขมงคล5 5 5 5 5 2 8 5 8 8 5 5 8 5 7 และ568ครับถ้าฝันแบบนี้มีโอกาสนะครับให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยสัตว์นะครับเวลาปล่อยสัตว์แล้วเนี่ยจะต้องไม่ไปทำลายระบบนิเวศในธรรมชาติในที่ที่เราปล่อยด้วยเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีแล้วก็ต้องให้สัตว์นั้นเนี่ยเขาอยู่รอดด้วยนะครับมีคำถามอย่าลืมถามมาที่ น้องนัน cme.me นะครับเชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองกับผมคฑาชินบัญชรเราจะฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันครับ